โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ruler Channel ด้วยนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นตัว MALOCH นะ ในซีซั่นที่ สิบสี่ นะครับ ว่ายังเล่นได้ไหมนะ ตอนนี้ก็มาในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับ เกมนี้ผมกดมากับป่าสองคนนะครับ พอเพิ่งรีแรงมาได้วันสองวันนะ เริ่มเกมมาก็ยึดพุ่มเหมือนเดิมนะครับ เคลียร์ช่วยเพื่อนเลยนะ เคลียร์ก่อนได้เดินก่อนนะครับ นี่ หมดละ เดินไปดูบัฟเขานะครับ จบบนนะ ถ้าถ้าป่าเขาฟาร์มล่างก่อนแสดงว่าเขาจบบนนะครับ ก็เดินมาเคลียร์นะ <coughs> ผมกับมาจ้าเนี่ยเป็นตัวที่เคลียร์เร็วมากมากนะครับ อุ้ย มีมีคนหลงว่ะ เรียบร้อย เมื่อกี้เขาแหลมนะครับ โจ๊กเกอร์เรามี slow นะ ทีมเรามี slow ทุกตัวนะ นี่เดินมาด้วยกันเมื่อกี้สามคนนะครับ <coughs> ผมไม่ได้มาดู buff ให้เพื่อนนะครับเมื่อกี้ บวกยังไงเมื่อกี้ จิซี่มันได้ buff เราไปนะ ทำให้ป่าเราก็เล่นยากไงครับ ไม่มีเลสนะ เอเลนดอร์เป็นตัวที่เก่งนะ เวลามีเลส มาอยู่นะ ยังไงเล่นปะ อุ้ย โดนป่านั่นน่ะ ไม่ได้นะครับ เสี่ยงเกินไปนะ ถ้าเราจะเล่นต่อนะ รีบเดินไปเคลียร์กลางนะครับ หัวใจสำคัญของเกม โมบ้า นะ แนวนี้ก็คือเคลียร์กลางก่อนนะครับ จะได้เปรียบมากนะ เห็นไหม มันเป็นแผนเดินสี่อีกแล้วนะครับ เดินสามคน เดินสี่คนอีกแล้ว เคลียร์เสร็จผมก็จะเดินมากลางเหมือนเดิมนะ เพื่อนให้ไปดูบัฟว่ะผมก็จะไปนะ ฟอร์เรนไม่ดูเลย พี่ เอ้า โอ้ โทษเหรอเพื่อน เพื่อนกดกำลังไปนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะ ไม่ทันนะ ผมฟาด skill หนึ่งไปแล้วนะ creep เพื่อนหมดเลย เล่นปะ มีนาคอสอะ ได้นะนี่ยังไง เล่นMALOCHก็พยายามจะลึกเกินไปนะครับ ปาดแล้วก็ออก ปาดแล้วก็ออกนะ เคลียร์ creep แล้วก็เดินนะครับ MALOCHเล่นคู่กับตัวอะไรผมก็ว่ามันโหดนะ เคลียร์เร็วทำให้เดินเกมได้เร็วเฮ้ย โอ้ carry เราโดนจับ แต่ได้อยู่นะ damage เราเยอะอยู่นะ เมื่อกี้ผมฟันแล้วนะครับ ผมต้องถอยออกมานะเมื่อกี้ เพราะว่า skill หนึ่งมันปาดมันได้เลือดนะครับ เอ้ ผมผมยืนได้นะเนี่ย เพื่อนไปไหนหมดเนี่ย คุย ผมยืนได้เพื่อน โอ้ไม่มีใครมา มีมาแล้ว คู่โดนันทีเป็นไง เข้าปะเนี่ย เห็นไหมต้นเกมมันได้เปรียบมากนะครับ MALOCH skill หนึ่งฟันดูดเลือดไปเรื่อยๆนะครับ มากลางเหมือนเดิมนะครับ โอ้เหมือนล่างจะมีประเด็นนะ ผมซ้อนได้นะ เวทวะ ไม่น่าเล่นอยู่นะ เพราะว่า ถ้าผมโดนนาคอสเนี่ยผมไม่น่ารอดนะครับ ถ้าเล่นได้แล้วก็เล่นนะ ถ้าเล่นไม่ได้ก็ถอยนะครับ พยายามอย่าฝืนมากนะ ว่านี่ก็แรงดีแรงมาแล้วก็ขึ้น ประมาณสิบดาวเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ เนี่ยป่าเลี้ยงมังกรอยู่นะ เอาป่ะเพื่อน เฮ้ยมาว่ะ เอาเหรอมาดิ กดสปินแล้วนะ คุย ช็อกพีด ได้อยู่นะป่าสอง เพื่อนโดนจับ นี่ เพื่อนเลือดเรา เลือดเพื่อนเราเหลือเยอะกว่านะครับเมื่อกี้ อุ้ย ได้ปะสวย ได้อยู่นะ ฟอเรนน่าจะได้ป้อมนะครับ ฝั่งเขาตายไปสี่เลยนะเมื่อกี้ เหมือนเขาฝืนนะครับ เกมเราเริ่มนำแล้ว ตอนนี้คิวฝั่งเราคิวไปแปดตัวนะ สกอร์รวม ผมมีส่วนร่วมไปเจ็ดตัวนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะเล่นลง อุ้ย ก็มีส่วนร่วมเยอะอยู่นะ <coughs> มาเดียลำ อุ้ย อะไรอะเมื่อกี้ คิสซี่เหรอ แรงจัดว่ะ ไปอยู่นะเพื่อน อุ้ยได้ปะ ปาดไปหนึ่งทีโหไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเล่นไม่ได้ เนี่ยนะครับ ถ้าเล่นไม่ได้เราก็ถอยนะ เมื่อกี้เขาอยู่สามตัวนะครับ เพราะว่าแวนมี double buff นะ ผมว่าไม่น่าเล่นนะเมื่อกี้ มัน slow มากนะครับ ผมเสียช็อคไปแล้วด้วย อุ้ยป่าเราโดนว่ะ เติมอยู่นะ อุ้ย เอาว่าป่าเรา ปาดอีกแล้ว โอ้ ช่วยไม่ทันนะ แต่ก็ได้อยู่นะครับ ได้เมื่อคืนสองตัวนะ เสียตัวหนึ่งนะ อุ้ยยังไง ช็อกแล้ว อุ้ย ขอกิซี่ดิ ก่อนตาย เออ สวย เพื่อนเราน่าจะได้ป้อมนะครับ เขายังไม่เกิดสี่ตัวนะเมื่อกี้ ก็ช็อตเมื่อกี้เราก็ได้ไป ได้ไปสองป้อมนะครับ สี่คิวกับสองป้อมนะ อุ้ย เอาเหรอ สักหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย จะเอาเรายิงเหรอ มาดิ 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 อุ้ย มันล็อกแล้ว ผมโดดแล้วนะ เอาไปดิ ได้อยู่นะ มาดิ ปาดเรื่อยๆนะเนี่ย ปาดแล้วก็ออกนะครับ ปาดแล้วก็เดินออกนะ เพราะว่า skill เรา cooldown นะครับ skill หนึ่งเรามันปาดมันจะเพิ่มเลือดนะ ถ้าปาดโดนศัตรูนะ ปาดโดน creep เลือดไม่ขึ้นนะครับ ก็เรื่อยๆนะ ก็มาเติมล่างนะครับ ผมจะมาโซนให้ล่างเอาป้อมนะ creep มาแล้วยังไง อุ้ยคิซี่ ได้ปะ อุ้ยไม่โดน จะโดนนาคอสนะเมื่อกี้ อุ้ยไม่ได้ว่ะ อุ้ยผมซวยด้วยไหมนี่ เมื่อกี้ผมตามไม่ทันนะครับ อุ้ย โอ้ดีอุ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน ไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้ว สวยสวย เมื่อกี้เราถอยเราทำถูกแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมปาดไม่โดนนะครับ เสียดายคิซซี่จัดนะเมื่อกี้ ผมวิ่งไม่ทันมันนะ มันมีสกมัน passive มันวิ่งเร็วอะครับ เวลาใช้ skill อะคิซซี่อะ อ่า เคลียร์กลางก่อนนะ เพื่อนเราอยู่ไกลนะ ผมเคลียร์เลยนะ ถ้าอย่างนี้เราก็เคลียร์ได้เลยนะครับ เคลียร์แล้วก็เดินไปเติมเพื่อนนะ เอาเป็นเอจีดีกว่านะทีมนี้เจอแวนนะครับมันใครนะ เติมอยู่นะ โดดแล้ว โหไม่ตายได้ไงอ่ะปาดเมื่อกี้ โหเพื่อนเราตายก่อนเนี่ย อลัมว่ะมันเด้งเลือดอะครับ ปาดอีกแล้วเอาได้ป่ะเพื่อน ได้ป่ะแทงให้อยู่นะเมื่อกี้แทงป้อมโอ้โหไม่ได้อีก ทีมนั้นห้อยพระอะไรวะเนี่ย จะตายหลายรอบก่อนนะ กีซี่อ่ะสองรอบแล้ว เสียดายนะครับเมื่อกี้ รอบที่สองแล้วนะกีซี่ ผมไปเติมแครี่นะครับตอนนี้ มันบนจะเยอะนะผมต้องมาเติม เคลียร์ช่วยเพื่อนไปนะ เช็คไปหนึ่งทีอุ้ยมีว่ะ ไม่ได้ไม่ได้เสี่ยงเกินไป อัดผมไม่รู้นะว่าเขามีกี่ตัวเมื่อกี้อุ้ยกลางคนอีกแล้ว มาหน่อยเพื่อน อุ้ยมีนะ ได้นะเนี่ยผมเล่นได้นะ อุ้ยกดสปีดแล้ว มาดิ โอ้สี่ตัวผมโดดออกก่อนคุยโดนโอเมนว่ะ ได้ปะ โอ้มันฟิกเกอร์แล้วว่ะอุ้ยโดนนะนั่นแต่ไม่ตาย อ่าผมยืนไล่ได้เรื่อยๆอ่ะ พยายามปาดแล้วก็ดึงจังหวะครับไม่ต้องสุดมากนะแต่ช็อตนี้ผมมั่นใจว่าผมเล่นได้นะ เอาหน่อยเพื่อนฆ่าเลยผมเลือดเยอะกว่าอุ้ย เกือบว่ะเมื่อกี้ skill สองนัดนะได้ก่อมานะครับแวนมันไคนะเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้ถ้าเรากด skill สองไม่ทันเราตายแน่นอนนะครับ มา ของเลยเพื่อนได้อยู่นะ ปาดไปดีมาดิ ช่วงนี้ผมก็เล่นแต่มาร้อนนะครับ ผมว่าจะปั้นไปแข็งแกร่งนะตัวนี้ มาอยู่นะเอายังไง ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นต้านเวทอีกอันนึงนะครับ รู้สึกว่าช็อตนี้มาดิเฮ้ย มาดิผมได้หมดแล้ว ขออีกสักทีดีเออดี มาดิอารัมจับไหม จับไม่จับจับไม่จับโดนเยอะแล้วนะจับไหม มาผมแทงอยู่เพื่อนเอาดิปาดแล้ว ปาดอีกทีนึงโอ้โห มาดิ อุ้ยโดนป้อมยิงโอ้ จบได้จบเลยนะครับ ก็โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเล่นเป็นโรมตัวอะไรก็โปรดติดตามนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บาย